อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า เห็นดอกบัวแดงงามๆเนี่ยมาถ่ายให้เพื่อนๆดู อยู่มุมสระ ดอกสวยๆมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่มุมนี้ก็มี มุมโน้นก็มี กำลังบานสวยๆเลยทุกคนจ้า ทักทายกันที่สวนเหมือนเดิมจ้า ชีวิตติดสวนอยู่แต่ในสวนนี่แหละ เพื่อนๆจ๋า ไม่เคยได้ไปไหนกับเขาเลย ในแต่ละวัน ใช้ชีวิตอยู่แต่ในสวนตลอด ทักทายกันยามเช้าๆจ้า บรรยากาศที่สวน รกมากเลยทุกคนจ้า เนี่ย มีแต่ดอกหญ้า คอมมิวนิสต์ เต็มไปหมดเลย รกจนมองไม่เห็นทุเรียนเลยทุกคนจ้า ดีนะทุเรียนต้นโตแล้ว ยามว่างๆก็ไม่มีว่างสักทีทุกคนจ้า ยามเช้าก็กรีดยาง ยามเที่ยงก็ตัดหญ้า ทำงานวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละ ในแต่ละวัน รกมากๆเลย นี่บ่อปลาของเรา ฝั่งนี้จะเป็นนาข้าวนาปรัง เพื่อนๆจ๋า นาปรังกำลังจะเขียวๆสุดโน่นเลย เราก็ทำเหมือนผีบ้าอยู่นี่แหละ ฝั่งนี้จะเป็นทุเรียนเล็ก ฝั่งโน้นจะเป็นทุเรียนใหญ่ อยากทำเป็นคลิปยาวบ้างทุกคนจ๋า ทักทายแต่คลิปสั้น ฝั่งโน้นจะเป็นสวนยางของเราเพิ่งกรีดเสร็จ เพิ่งได้เวลามาทักทายเพื่อนๆจ้า